Oh yeah, I roll up to the party with the handle of Bacardi, and I pass it off to all of my friends. Oh yeah, she rolls up to the party in a dress that shows her body, and she's hanging out with all of her friends. Yeah, let's go. Yeah, she wants to play it like that. Look her in the eyes and she looking right back. Feel the heat rise with the right contact. She's playing with her hair, so I know she likes that. Yeah, I can feel the beat now. All I wanna do is get her out of the crowd and on the dance floor where the bass so loud, making my move through the room right now. She used to dance, but then she never danced again. Something in her was dead, but now she has a chance again. So dance, baby, dance.
Won't you take me home?
โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีเข้าสู่ Channel Parallax นะครับผม คลิปนี้ผมก็มา โซโล่แรงนะครับผม ด้วยตัวละครนาคอสนะครับ ประมาณ20 กว่าดาวนะครับ ก็ไม่เยอะมากนะครับ แต่ก็ไม่น้อยมาก ก็เกมนี้ก็เจอฮีโร่ที่เกลียดอีกแล้วนะครับผมแวนนะ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ กดโซโล่ก็เจอแต่แบบพวกโง่ๆนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่ว่าเราจะเจอฮีโร่แบบไหนเนี่ย แต่ถ้าเราแบบตั้งใจเล่นให้ถึงที่สุดเนี่ย มันก็ ผลมันก็ออกมาดีนะครับผม First Blood เหี้ยละ ไอสัตว์ เกมนี้อาจจะไม่มีเสียงนะครับ เพราะว่าผมไปดาวน์โหลดมาจาก Steam นะครับผมแบบไม่รู้ไปทำไมนะ คือคลิปใน Steam เนี่ยมันมีเสียงนะ แต่ว่าพอโหลดแล้วมาแล้วแม่งไม่มีเสียงไง ผมเลยต้องมาพากย์เอานะครับ โอเคก็ได้อยู่นะครับผมแบบเวลาตอนพากย์เนี่ยผมก็จะอาจจะแบบแอบสอนด้วยนิดหน่อยๆนะครับ แบบเดินเกมยังไงนะครับ ก็ดูเอานะครับ ดูจากฮีโร่ก็ทีมเราก็ไม่ได้เสียเปรียบมากนะครับ แต่ก็1-3 แล้วนะครับ ไม่เป็นไรมีพลาดกันได้นะครับโอเคอันนี้เราก็ฟาร์มเก็บเลเวลไปก่อนนะครับก็เกมนี้เราก็เล่นเป็นสายเรียวทานนะครับ หรือว่าสายขวานนั่นเอง ก็ค่อนข้างจะเหมาะนะครับ เพราะว่าทีมตรงข้ามมีตัว burst ประมาณ 2 ตัวนะครับ ก็คือรัสกับแบทแมนนั่นเองนะครับผม ส่วนซิลเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับ ซิลมันจับนาคอสไม่ได้อยู่แล้วแบทแมนเดินกลับเลนแบบนี้ ไม่รู้หรือเปล่าว่าผมจบล่าง ฟันไปเรียบร้อยครับผม โอเคหมดแล้วถอยก่อนด้านบนก็โดนครับผมแวนอีกแล้ว แล้วก็เอา dark ไปครับ เพราะว่าขึ้นไปเอามังกรใหญ่ก็คงไม่ทันแล้วนะครับ ที่เดินเกมว่าประมาณนี้เล่นพยายามเล่นให้ timing มันเป๊ะนะครับ ถ้าเราแบบเดินไปเอามังกรเนี่ย ก็อีกหลายวิกว่าจะไปถึงมังกรใหญ่นะครับ ก็ทำให้ช้านะครับ แบบนี้จะดีกว่าเยอะเลย อ้าวแบทแมน ยังไง ฟอร์เรนปล่อยให้ฟอร์เรน kill ไป ตายหรือเปล่านะ ไม่ใช่อะไรหรอกอยากได้ buff ฟ้า เดี๋ยวเอาไม่ได้ นาคอสขา buff ฟ้าแล้วเล่นยาก โอเค เหมือนจะคุ้มแล้วเนี่ย เราไม่เสีย buff อุ้ยอุ้ยอุ้ยซิลดูแค้นมากนะครับ แต่ค่าเราเอ้ย ไม่ตายได้ไงวะ ผมงงเลยเนี่ย ตอนเล่นตอน stream ที่ผมงงแบบแดกเลยอะประมาณแบบกำลังอ่านคอมเมนต์อยู่ไงตะกี้นี่เห็นผมเดินปะคือผมไม่รู้นะว่าซิลเนี่ย ulti ใส่ผม ผมเพิ่งมาเห็นตอนที่ผมแบบ ตอนซิลมัน ulti เสร็จแล้วอะ เราเลี้ยวโดน งานไป โดดตาม ฟัน ฟัน โอเค ถ้ามันไม่มา knock up ส่วนตะกี้มันก็รอดละรัดเอ้ย โอเคครับผม สังเกตว่า timing ฟาร์มจะค่อนข้างไม่ค่อยเป๊ะนะครับ เราต้องเสียเวลาไป gank บ้างอะไรบ้าง ไปฆ่าดิ แต่ไม่เป็นไร ดีกว่าเราเดินเล่นนะครับ เราได้ kill แล้วก็คุ้มนะครับ ก็กลับมาฟาร์มครับผม ไล่ฟาร์มให้หมดบ้านหมดป่าไป เล่นนาคอสไม่มีอะไรมากหรอก ท่องไว้ เล่นให้เงินนำแค่นั้นแหละ โหดเลย นะครับ นะ คลิป take ได้ก็ take ไปนะครับ เพื่อนเราไม่อยู่เลน เอาอีก wave หนึ่งยังได้เลยนะ ไม่ต้องรอฟอร์เรนก็ได้นะครับ เล่นเห็นแก่ตัวไว้ก่อนครับ ถ้าเรามั่นใจว่าเราแบกได้เนี่ยเอาชิบหายละแบท เอายังไง เอา wind walk wind walk ไม่ได้ เรียบร้อย ultimate ถ้าเป็นแบทแมน wind walk แล้วจะโดนตีแล้วจะหาย wind walk หรอวะ รอบนี้ยังไง ป่วนซิลดีไหม โอ้ไม่ได้ปะ เสี่ยงไป นี่แวนเริ่มโชว์โหดละ เอาจริงๆแวนเวทเนี่ยผมก็ไม่ได้อคติอะไรหรอกนะครับ แต่ว่า บางทีกดเจอแล้วแบบทีมเราเนี่ย มี mage แล้วใช่ปะแล้วก็เอาแวนมาอีกแล้วก็มาออกเวทอีก มันก็กลายเป็น mage 2เผลอๆแม่งป่าเป็นเวทอีกกลายเป็น mage 3เนี่ยมันทำให้ทีมเสียเปรียบมีแต่ damage เวทไงมันก็เลยผมก็เลยรู้สึกแบบ ทำไมต้องเอาแวนมาออกเป็นเวทด้วยวะอะไรแบบเนี้ยหรือไม่มึงก็แก้ด้วยการแบบเล่น carry ตัวอื่นไปเลยก็ได้นะครับ ไม่เห็นต้องมึงไม่เห็นต้องเอาแวนมาเล่นเลยอะไรประมาณเนี้ยนะ พอเฮ้ยไอ้เหี้ยเลิกบน โอเคพอได้ spear แล้วก็ขึ้นเป็นเลวทานเลยนะครับจริงๆแล้วจะขึ้นเป็นออมี่อาร์มต่อก็ได้นะแต่ผมอยากขึ้นเลวทานไงเพราะว่าไอ้ขวานเล็กอ่ะมันเก็บได้แค่ เท่าไหร่20ไงแล้ว stack ผมจะครบ20ละถ้าขึ้นออมี่อาร์มเนี่ยแล้วเราอาจจะเก็บ ช้านะครับผมก็เลยขึ้นเป็นขวานใหญ่มาก่อนเลยนะ ยังไงเกมมันก็นำอยู่แล้ว ทอนฟาร์มเพลินเหรอ ฟาร์มเพลินแบบนี้เก็บดึงไว้โดดตามครับ เห็นจุดแตกต่างว่าถ้าสมมุติว่าถ้าผมเนี่ยกระโดดเข้าไปงัดแล้วกด ulti เลยหรือไม่ก็ กดงัดแล้วก็คือกด1รัวๆเราจะไม่มี skill ตามแล้วนะครับแต่ถ้าเราใจเย็นๆนิดนึงรอให้มัน skill หนีเราแล้วเราค่อย skill 1ตามอีกรอบหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นแบบที่ฆ่าทอนเมื่อกี้นะครับผมจริงๆมีหลายช็อตมากนะครับก็ ไปดูกันเอานะครับ ช็อตแบบเนี้ยแค่เราใจเย็นนิดหน่อยเนี่ยเราก็สามารถล้วง mage carry ที่มันมี skill หนีได้นะครับ เนี่ย nakroth ตามได้หลายจังหวะเห็นปะตามได้ถึง3จังหวะเลยนะ ตอนนี้เราเกิดมาครับผมความถึกและแรง โอ้โหโคตรเถื่อน เนี่ยสมมติถ้าเราแบบดักพุ่มได้ใช่ไหมเราก็กด skill 1ก่อนก็ได้นะหนึ่งหนึ่งแล้วก็ตีตีแล้วก็ พอมันหลุดระยะฟันเราเนี่ยแล้วก็2ตามแล้วก็ฟันฟันพอมันหลุดระยะฟันเราอีกแล้วก็1ตามเห็นไหมมันตามได้หมดอันนี้ใช้ได้ตอนที่เราแบบ1-1นะแบบ ดักฆ่าอะไรเงี้ยถ้าเกิด teamfight ใหญ่เนี่ยเราทำยังไงไม่ได้นะครับเดี๋ยวโดน CC stun ตายหาหมด fight ใหญ่เราก็รู้อยู่แล้วนะเข้าไปไม่ถึง1วิแม่งโดน stun โดนอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด ครับผมก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับใช้ skill แบบไหนอะไรยังไง โอเค ขึ้นเอามีอาร์มต่อเลยครับผม เซตมาตรฐานนะ ตอนนี้เพื่อนเราก็สลับมาเล่นล่างกันแล้วนะครับผมได้บนแล้วก็ลงมาเล่นล่างกัน ตรงกลางยังไง เกมค่อนข้างนำนะครับสกอร์รวม 18-9 ค่ายับเยินไปหมดเลย7นาที score kill เยอะขนาดนี้นี่คือแบบ ไม่ตึงนะครับ ยังไงบวกตรงกลางทีมตรงข้ามก็รู้ว่าเงินตามแต่ก็ยังบวกออกมาบวกนอกบ้านนั่นอีก ถือว่าเป็นความโชคดีของเราละกันที่เจอทีมตรงข้ามเล่นค่อนข้างอ่อนนะครับเฮ้ยใช่ป่าวะเนี่ยเราไปหาว่าทีมตรงข้ามอ่อนนี่มันเหยียดหยามกันไปละ ขออภัยนะครับถ้าพูดจาอะไรไม่ถูกหูนะครับผมก็เป็นภาษาแนวแบบแนวขิงๆอะไรแบบนี้นะครับใครที่เซนซิทีฟกับคำพวกนี้ก็ขออภัยนะครับผม โอเค ออกมากันปี๊บเหรอปาดขอปาดขู่ไปที เฮ้ยมาหลอดช็อกว่ะ มาหลอดช็อกแงกๆ โอเคไม่มีอะไรมากนะครับผมแล้วก็เก็บ object ไปถึงเพื่อนจะไม่เอาด้วยก็เถอะ อ้าวยังไงพอเราตัดสินใจเก็บ object แม่ง เสือกมี teamfight เกิดขึ้น เรียบร้อย ผมยอมใจทีมตรงข้ามว่ะเงินตามขนาดนี้ยังแบบออกมากระโดนฆ่าตายนอกบ้านกันคืออะไรวะ ชิลมากครับเกมนี้ดูเพลินๆไปดูว่าดูเป็นแนวทางไว้นะครับว่าแบบเกมนำเราทำอะไรยังไงนะครับผม เกมนำเราควรที่จะใช้ความได้เปรียบของความเกมนำเพื่อที่จะรีบจบบ้านนะครับผม เรียบร้อยครับผมดับเบิลแหลกกลางไป อุ้ยเกือบโดน shutdown แล้วดีนะแบทแมนไม่โดนใส่เรา ตายไปนะ หมดแล้วนะเอาฟอร์เรนยังไง ผมว่าผมต้องช่วยฟอร์เรนหน่อยละฟอร์เรน 3-1 เรียบร้อยฟอร์เรนไม่ตายด้วย เรียบร้อย double kill ไป รัดเอาเป้าฟิกหนี รัดเขา burst เราไม่ตายนะเพราะว่าเราออกขวาเนี่ยเห็นไหมพอเราออกขวาเนี่ยตอนเราเจอตัว burst เราก็จะมีความมั่นใจเล่นมากขึ้นนะครับผม เอ้า โอ้โหนึกว่ามันจะโดดหนีไปทางบ่อโอ้โหเสียเชิงให้รัดเลย โดดดักหน้าอย่างดีนะทุกคน เป็นอย่างนี้ได้ไงวะ ปกติรัดเวลามันโดนใครล้วงมันชอบกด ulti มั่วไม่ใช่เหรอวะมันโยกไปทางนั้นวะ แย่เลย พอเรียน โยน โอเคครับมากันต่อครับผม จังหวะนี้ บัฟฟ้าเราหายไปไหนไม่รู้ น่าจะโดนล้อเลี้ยวเอาหรือไม่ก็แวนเอา ไม่เป็นไรนะครับผม เดี๋ยวเราเอา dark เลยแล้วกันนะ ขึ้น มีเวลาเก็บ object ชิวๆนะครับ โอเค แล้วก็เล่นตามสไตล์ตัวละครนะ ทำแยกดันทำเวฟไป รอทีมตรงข้ามพลาด โอ้ ลาบลูไม่ได้เลย ไม่มีบลูเล่น แบทแมนเหมือนจะมานะ แบทแมนเอาเป้า ผมผิวนะบอกเลย อ้าวมาจริงด้วย ตอนนี้โอ้ยโดนตัน แล้วไงอ่ะ พี่มีขวานในน้อง ขวานบอกเกมนำ เป็นไง เรียบร้อย แบทแมนยังเอาไม่ลงเลยนะ ถ้าของโซลิเวอร์นี่เราน่าจะตายไปแล้ว ยังเป็นข้อดีของเรียวทานนะครับผม ก็เป็นสายสมดุลใน patch ปัจจุบันเนาะ ออกกันแทบทุกคนอยู่ละ ไม่ค่อยออกกันแล้วโซลิเวอร์ มันไม่ค่อย ออกแล้วรู้สึกมันกากลงอะไรแบบเนี้ย ปาดแรงอยู่ ปาดแรงอยู่ ฮ่าฮ่า แบทแมน แบทแมนบอกว่ากูไม่เคยเจอnakrothพริ้วขนาดนี้มาก่อนเลย โมอีกแล้ว เอาไปเล่า เรียบร้อย โอ้ ไอ้เหี้ย การ์ดอีกแล้ว ผมจำได้ว่าผมหัวร้อนมากเลยตอนโดนรัดฆ่าเนี่ย 2 รอบ พอตายเพราะมัน ตาย2นี่คือตายเพราะมันตลอดเลย ตอนนี้เพื่อนเรากำลังเจอศึกหนักแล้วทุกคน หรือเปล่าเนาะแต่ฟอเรนบอกไหว ต่อให้10ยังไหว บอกเลยเงินนำแบบนี้แวนโดน shutdown ไป ยังไงครับผม โห เรามาช้าไปว่ะ มาช้าแล้วยังไง ก็อยาก fight อ่ะ ยังอยากเล่นอยู่ ยังไง โอ้ flicker คิดว่าจะรอดเหรอ คิดว่าป้อมช่วยเองได้เหรอ นี่แหละครับ ความน่ากลัวของนาคอส เวลาเกมนำเงินนำเนี่ย มันก็จะโกงๆหน่อย อยากจะจบมากๆเลยนะเนี่ย อุ้ย ซิลแม่งสับของ ไม่ได้ป่ะทุกคน จะฝืนตีก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวรัดแม่งอันตี โอ้โห เกมแม่งยื้อเลย จบไม่ได้ ไม่เป็นไรใจเย็นๆ ถ้าใจร้อนเดี๋ยวมีพลิก แต่ป้อมเรายังไม่แตกสักเลนเลยนี่หว่า ยังอยู่ครบ ศาสตร์ หาทางจบไม่ได้ เกมนำและได้ใจ โอ้โห ยังปากดีได้นะ ช็อตนี้ไม่มีอะไรพูดเยอะนะครับ โยนแค่นั้นแหละ อยากได้ป้อมไง อยากได้บัลแหลกจะได้ super creep ก็โยนนะ ไม่รู้คิดอะไรอยู่เหมือนกันตอนนั้น ผิดพลาดกันได้นะครับ เวลาเราพลาดเราก็อ้างๆหน่อย <laughs> เพื่อ ยังไง มาครับทุกคน โอ้โห นี่แบบเหมือนเกมจะนำนะ แต่แบบสกอร์นี่แบบฆ่ากันยับยุยี่มาก แต่ก็ยังแบบรู้สึกเหมือน ยื้อไปจน God Slayer เกิดจนได้นะครับ เหมือนจะง่ายแต่ก็จบบ้านไม่ได้ สงสัยต้องตัดสินใจด้วย God Slayer แล้วล่ะ เกมนี้ต้องตัดสินด้วยการเอา God ไปขึ้นบ้านละนะ เดี๋ยวฝืนจบเดี๋ยวแบบมียื้ออีกแน่เลย มา แต่ทำ wave ก่อน ทำ wave แล้วค่อยเอา God นะ เฮ้
While you and me repeat, this bittersweet heat
เฮ้ย เฮได้อยู่โหกระตุกมาก ได้ God อยู่สบายใจแล้ว การันตีใจ การันทุย ลิ้นพันกัน การันตีชัยชนะแล้วนะครับ จอก <laughs> แหวนพิมพ์ใส่คืน เฮ้ย ขิงกันมา ขิงกันไป เอาโดนบล็อกเลย <laughs> โดนบล็อกเลยนะ ทีมตรงข้ามเราไม่ได้ โดนบล็อกเลย ไงรัส วิไอ้รัสตัวนี้รู้สึกว่ามันจะเล็งเราเป็นพิเศษนะเนี่ย ป่าสวนเอาป่าไม่ถึง วิ รู้สึกเท่อะทุก อ้าว จบก่อน โอ้โห ครับก็ โคตรมันเลยครับเกมนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคก็ จบแล้วนะครับ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่กดนะครับ แล้ว โอเคก็ rank ผมก็ rank อยู่ก็ยังไม่ supreme นะครับ พอดีแบบไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับ เล่นก็วันละ 2-3 เกมนะครับ นี่แบนเวทเราได้ M ด้วย โอเคก็ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับผมก็ถ้าดูก็สนุกก็กดไลค์ด้วยนะครับ ครับจะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย
My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence. Nightmares creep.